สวัสดีค่ะ ดิฉันกนิกาอึ้งปกรณ์แก้ว หรือจะเรียกว่าพี่นิก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่อาณาจักร LUX BOUTIQUE HOTEL เพชรน้ำหนึ่งของจังหวัดนนท์ ในยุค New Normal ทางโรงแรมได้ให้ความสำคัญกับคุณลูกค้าทุกท่านที่มาพักด้วยการวัดอุณหภูมิ และเจลแอลกอฮอล์เพื่อความ ปลอดภัยของคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ พนักงานของเราจะให้บริการด้านเช็คอินเช็คเอาท์และให้ความสำคัญกับกล้องวงจรปิดตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
ค่ะ ทางโรงแรมได้เตรียมห้องพักสุดพิเศษให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้องที่คุณลูกค้าได้จะเป็นห้อง 503 นะคะ เป็นห้อง Superior Double ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ ค่ะพี่นี้จะให้ดูนะคะว่าห้อง 503 เป็นอย่างไรนะคะ เชิญคุณลูกค้าเลยค่ะ ห้องนอนของเราถูกรังสรรค์ขึ้นมาเพื่อความสุขของคุณลูกค้าโดยแท้นะคะ ห้องน้ำของเราก็ดูเรียบหรูดูเก๋พร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ พื้นที่ส่วนกลางของโรงแรมมอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านที่มาใช้บริการนะคะ และฟิตเนสที่ทางโรงแรมให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ อีกหนึ่งบริการของทางโรงแรมของเราก็คือห้องอาหารที่ถูกตกแต่งอย่างเรียบหรูมีสไตล์พร้อมให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ เสร็จจากห้องอาหารก็จะพาไปดูสวนที่มอบให้กับลูกค้าที่มีความกิ๊บเก๋ค่ะ สวนสวยท่ามกลางธรรมชาติของจังหวัดนนทบุรีนะคะ อาคารลัคนาคือห้องสัมมนาของเราที่ถูกตกแต่งด้วยอุปกรณ์สัมมนาที่ทันสมัยค่ะ อาคารจอดรถของเรากว้างขวางปลอดภัยด้วยกล้อง CCTV ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือความภูมิใจของ LUX BOUTIQUE HOTEL ของเราค่ะ และคุณลูกค้าทุกท่านที่คิดถึงจังหวัดนนทบุรี ต้องที่ LUX BOUTIQUE HOTEL เท่านั้นนะคะ เพราะเราคือเพชรน้ำหนึ่งของจังหวัดนนท์ค่ะ